ที่ราชบุรีเนี่ยเขามีการแชร์คลิปผ่านโซเชียล จัด ปาร์ตี้วันเกิด อ้างว่ามีเฉพาะญาติๆเท่านั้น ไม่มีคนรู้จักหรือว่าเพื่อนฝูงไม่มี เฉพาะคนสนิทแต่ภาพออกมาคนเขาก็ด่ากัน คนเขาก็ต่อว่ากันนะครับเพราะเนื่องจากว่า คนที่จัดงานวันเกิดจัดปาร์ตี้ที่โพธารามราชบุรีในภาพเนี่ยอยู่กันนับได้ประมาณ15คนแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัย นายอำเภอโพธารามท่านนายอำเภอนพรัตน์ รัตนพานิชท่านก็เลยประสานตำรวจที่โพธารามเรียบร้อย
เข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยนะคะแล้วก็สอบเจ้าของบ้านซึ่งเจ้าของบ้านก็บอกว่าที่เห็นในคลิปเนี่ยมาดื่มเหล้ากันเนี่ยดื่มกันภายในครอบครัวค่ะทั้งหมดเป็นญาติญาติกันแล้วก็จัดกันอยู่แต่ในบ้านด้วยนะคะไม่ได้มีคนอื่นซึ่งพอตำรวจเนี่ยเข้าไปปาร์ตี้สลายเลยค่ะ ก็บอกว่าให้ความร่วมมือนะคะ หยุดดื่มทันทีเลย นี่ ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกชูเกียรติภูกาพลอยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรราชบุรีก็สั่งให้เจ้าหน้าที่และผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อีกครั้งค่ะไปเจอกับคนที่ชื่อว่านางสาวปลานางสาวปลาเนี่ยเป็นนามสมมุตินะคะเป็นคนที่ไลฟ์งานปาร์ตี้เมื่อสักครู่เธอบอกว่าก็นั่งดื่มกันกับญาติญาติทุกคนเนี่ยมาช่วยกันต่อเติมบ้านแต่พอดีวันนั้นเนี่ยเป็นวันเกิดของญาติอีกคนก็เลยเปิดเพลงดื่มเหล้าเต้นกันส่วนตัวเองก็ไลฟ์ลง Facebook แต่ตอนลงคลิปอะค่ะ ก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมก็เลยลบคลิปทิ้งแต่มันมีคนไปเห็นแล้วก็แคปคลิปเอาไว้ได้ทันไปโพสต์ต่อเรียบร้อย พอดื่มกันไปได้พักหนึ่งช่วง3 ทุ่มตำรวจเข้ามาก็เลยหยุดจัดงานไปนะคะก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
เขาก๊อปเร็ว ความหมายคือพอโพสต์ปุ๊บก๊อปเลย
ใช่แต่เขาอ้างว่าไม่มีคนนอกนะและที่จัดเนี่ยก็ไม่ใช่งานปาร์ตี้วันเกิดไม่ได้มีการเย้ยโควิดเหมือนที่คนเขาด่ากันและที่ทำไปก็รู้เท่าไม่ถึงการอยากจะขอโทษชาวราชบุรี เขาว่าแบบนี้ค่ะ